จิตมันนิ่งๆอะค่ะ
ดูไปจิตไม่ค่อยนิ่งจริงนะจิตมันฟุ้งซ่านจิตมันหงุดหงิดนะ ให้รู้ทันมันจิตหงุดหงิดขึ้นมาก็รู้ รู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อย
แล้วที่ทำอยู่ถูกต้องไหมคะหลวงพ่อ
ก็ดีนะเสียแต่ว่าใจมันฟุ้งซ่านไปหน่อย
ขอลุก หนูขอการบ้านเพิ่มมีฮะหลวงพ่อจะแนะนำอะไรบ้าง
ก็หาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะ จะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจหรืออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะแล้วก็คอยรู้ทันจิตเวลามันไหลไป มันหนีไปคิด
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้ทันมันจะหนีไปนาน ของคุณมันหนีไปนานหน่อย
ใช่
มันฟุ้ง นะให้เรารู้ทันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยกลับเข้ามา
แล้วรูปแบบต้องทำเพิ่มขึ้นไหมคะหลวงพ่อ
การภาวนานะรูปแบบเราทำทุกวันนะ ทำไปเถอะแต่ว่าจุดสำคัญคือในชีวิตประจำวันทำให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะ ของคุณใจมันไม่สงบง่ายหรอกนะ ถึงไปทำรูปแบบมันก็ไม่สงบง่ายๆหรอก เพราะมันเป็นคนช่างคิด นะ ใจมันจะฟุ้งเก่ง งั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนรู้ไปเรื่อยๆ นะส่วนในรูปแบบทำทุกวันถือว่าทำเป็นพุทธบูชาสงบก็ทำฟุ้งซ่านก็ทำ นะ ไปทำเอา
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ บางครั้งเนี่ย จิตมันฟุ้งซ่าน แล้วก็บางครั้งเนี่ยจิตมันเผลอไปมันเนียนมากเลยค่ะ กว่าจะรู้นี่ 2-3 ช็อตไปแล้วถึงจะรู้
2-3 ช็อตไม่เป็นไรอย่าให้ 2-3 ชั่วโมงนานไป
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งทำสมาธิ นั่งนั่งอยู่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ตัวเราหายไป แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช่ไม่ใช่เอ๊ะแต่เท้าเรายังอยู่อ่ะแต่ตัวไม่มี
อันนั้นเป็นเรื่องของสมาธินะ เป็นกำลังของสมาธิบางทีตัวขาดเป็นท่อนๆบางส่วนหายไป
เจ้าค่ะ
ที่เหลือแต่แขนข้างเดียว
เจ้าค่ะแล้วก็จะขอการบ้านหลวงพ่อเจ้าค่ะ
คอยรู้ทันเวลาใจมันหนีคิดนะใจมันฟุ้งซ่านเลย คือฐานเดิมของเราเป็นคนช่างคิดนะ
เจ้าค่ะ
งั้นถ้าใจมันหนีไปเรารู้
ช่วงนี้ฟุ้งซ่านบ่อยเจ้าค่ะ
นั่นแหละมันฟุ้งนะ ให้คอยรู้ทันใจที่ฟุ้งซ่านไว้
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ คือตอนนี้หนูกำลังฝึกด้วยการเดินจงกรมอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับพยายามมองดูว่าเป็นก้อนก้อนหนึ่งเดินไป แล้วหนูรู้สึกว่าตัวเองอยู่ข้างหลังแล้วมองดูก้อนนี้เดิน อย่างนี้ได้หรือเปล่าคะหลวงพ่อ
ได้ทีแรกก็รู้สึกอย่างนั้นได้ มันจะรู้สึกว่าไอ้คนดูกับร่างกายที่เดินเนี่ยมันแยกออกจากกัน แต่ไม่ต้องแยกให้ห่างนะ ไม่จำเป็นว่าต้องถอดจิตออกไปอยู่ไกลๆ
ค่ะ
จงใจดันร่างกายกับจิตออกจากกันอย่างนั้นจะเครียดไป
ค่ะ
แค่รู้สึกว่าร่างกายมันเดินมีใจเป็นคนดูอยู่ต่างหากนะพอละ
ค่ะบางทีหนูก็ใช้กับตอนที่ บางครั้งที่เป็นแบบหนูรู้สึกทุกข์อะค่ะหลวงพ่อบางครั้งจริงๆหนูก็ว่าหนูดูจากคนภายนอกมองมาเหมือนกับว่าหนูก็ไม่น่าจะมีความทุกข์อะไรแต่มันเหมือนกับตัวเองมันทุกข์เองอะค่ะบางทีรู้สึกเหมือนมันเป็นความโมโหอยู่ข้างในอะ
นะมันไม่เป็นกลางเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้รู้ว่าไม่เป็นกลาง
แล้วหนูก็เลยใช้วิธีเดียวกันคือหนูเหมือนกับมองดูว่าก้อนนี้กำลังโกรธกำลังเป็นทุกข์อย่างนั้นได้เปล่าคะ
อันนี้เป็นได้เป็นอุบายนะ
ค่ะ
เป็นอุบายเบื้องต้นกลับไปไม่ต้องแกล้งดูหรอกแค่เห็นว่ามันทุกข์นะเห็นว่ามันโกรธมันก็ขาดแล้ว
อืม
อย่างนี้ใจหนีไปคิดทราบไหม
ก็ไม่บางทีก็ไม่รู้ตัวค่ะ
มาเดินให้ดูหน่อยสิ ปกติเดินอย่างนี้หรือ
ไม่ใช่
จิตเหมือนกันไหมที่เดินที่บ้าน
เดินที่บ้านหนูจะพยายามจงใจให้มันเหมือนกับว่าเหมือนให้เห็นว่าตัวเองเดินนะคะ
ได้ลองทำสิ จงใจแรงไป นะอย่างนี้เพ่งแล้ว
ค่ะ
เราดูสบายๆนะลองเดินกลับไปสิแล้วก็แค่รู้สึกตัวว่ามันเดินอยู่ ไม่ใช่ไปบังคับให้มันแข็งแข็งขึ้นมานะเอาละพอ
ค่ะ
อย่าไปบังคับมัน
แต่หนูรู้สึกว่าหนูฟุ้งซ่านมากหนูเลยไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
อ๋อถ้าฟุ้งมากเพ่งไว้ก่อนอย่างตะกี้ก็ได้นะแต่อย่าเพ่งจนเคยชินนะอย่าเพ่งตลอดจะไม่เดินปัญญา
ค่ะคือเหมือนบางทีคือปล่อยมันไปบ้างใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ก็อย่าให้ผิดศีลห้า นะมันจะฟุ้งจะอะไรก็ตามนะแต่ว่าไม่ให้ผิดศีลห้าพอแล้วล่ะ ไม่ต้องดีตลอดหรอก นะ แต่ว่าระหว่างจิตหนีไปฟุ้งๆตลอดเวลานะก็เพ่งไว้นะเพ่งไว้ก็ยังดีกว่า
ค่ะแล้วคืออยากขอคำแนะนำหลวงพ่อว่าหนูควรจะฝึกยังไงต่ออะค่ะ
หนูเป็นคนโทสะจริตนะ
ค่ะ
มันโทสะมันแรงแล้วก็ หนูพยายามดูไปว่ามันไม่ใช่ตัวเรา โทสะเนี่ยมันจะไปเห็นอนัตตาง่าย นั่นดูกาย อย่างกายมันเคลื่อนไหวไปไม่ใช่เราเคลื่อนไหว นะ
ค่ะ
เบื้องต้นอาจจะช่วยมันคิดนิดหน่อยนี่ที่เดินอยู่ไม่ใช่เราหรอกนะ หรือความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์อะไรเกิดขึ้นนะความโกรธเกิดขึ้นนะดูเหมือนดูคนอื่นโกรธ
อืม
นะดูแบบดูคนอื่นไปเรื่อยทั้งกายทั้งใจนะ
ค่ะ
ไปหัดดูอย่างนั้นอย่าไปเพ่ง
ค่ะ
ถ้าเพ่งเราเครียดเครียดแล้วยิ่งโมโหใหญ่
ค่ะแล้วบางทีหนูรู้สึกมันเป็นความโมโหซ้อนความโมโห
ใช่อะสิเรามันขี้โมโหนี่ นะ
ค่ะ
ก็เราไปภาวนาแบบเพ่งเพ่งมันก็ยิ่งโมโหใหญ่
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้หนูกราบขอขมาพระรัตนตรัยและกราบขอขมาหลวงพ่อด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เห็นไหมเดินขาดสติแล้วเห็นไหม <laughs> ว่ามา
ค่ะกราบนมัสการและขอโอกาสนะคะหลวงพ่อ
อืม
คือหนูเห็นว่าจิตมันคิดแล้วก็ปรุงแต่งเองได้อะค่ะ
อืม
แล้วบางครั้งมันเกิดความรู้สึกยุบยิบยุบยิบที่ใจก่อนนะคะ
เออถูก
แล้วมันค่อยแปลมาแล้วมันค่อยร่วมมาเป็นตัวเราอะค่ะ
ใช่ถูก ใช่ถูกเป๊ะเลยนั่นแหละกระบวนการของมัน มันไหวยิบยับนะมันปรุงขึ้นมา แล้วก็สัญญาเข้าไปแปลว่าคิดอะไรปรุงอะไรนะแล้วก็ถึงจะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วขึ้นมา เกิดตัวเรา
ค่ะแต่หนูก็ยังขาดความเป็นกลางอะค่ะ
ใช่ ถูกอีกเก่งนี่ ไปดูต่อสิแล้วจะเอาอะไร
ค่ะบางทีหนูมีสมาธิมากๆค่ะเหมือนตัวเรามันหายไปเลยอะค่ะ
นั่นเป็นเรื่องของสมาธิอย่าว่าแต่ตัวเราเลยโลกทั้งโลกยังหายไปได้เลย
อืม ค่ะขอการบ้านเพิ่มเติมค่ะพระอาจารย์
ดูให้สบายๆนะ อย่างนี้แรงไป แข็ง
หนูกดอะค่ะหนูตื่นเต้น
กดสิไปกดเลยปล่อยมัน นะดูไปอย่างสบายๆดูอย่างที่มันเป็น ที่ฝึกนะดูได้ละเอียดอยู่แล้วนะ แต่ธรรมะไม่ว่าหยาบหรือละเอียดก็สอนอย่างเดียวกันไม่มีเรา สังเกตไหมมันทำงานได้เอง ไอ้ไหวยิบยับก็ไหวขึ้นมาเองเห็นไหม ขึ้นมากลางอกเนี่ยไหวแป๊บแป๊บแป๊บสัญญาเข้าไปแปลก็แปลเอง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้เจตนาจะแปล นะ
ค่ะ
บางทีเจตนาแปลแปลไม่ออกไม่รู้ว่ามันคืออะไรไหวๆขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
พอแปลได้นะจะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วก็สั่งไม่ได้อีก แล้วความรู้สึกมีเราเกิดขึ้นไม่ได้เจตนาจะให้มีมันก็มีอีกทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการที่มันเป็นเอง
ค่ะ
มันไม่ใช่เราหรอก ไปดูบ่อยๆนะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญญามันชอบล้ำหน้า นะระวังตัวนี้นิดนึงอย่าไปคิดนำ
ค่ะ ค่ะ
ยังชอบคิดนำอยู่
อืม
นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ